มีคนจำนวนไม่น้อย ที่กำลังเจ็บป่วย รักษาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น หมอตรวจแล้วก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนหลายคนเริ่มตั้งคำถาม นี่คือโรคเวรโรคกรรมหรือเปล่า ความเชื่อนี้มีมาตั้งแต่โบราณครับ ว่าโรคบางอย่างเกิดจากวิบากกรรมเก่า ต้องรักษาทางกายและทางใจควบคู่กันไป วันนี้เราขอนำพระคาถาต่ออายุ จากหลวงปู่สรวง เทวดาเดินดิน ที่ท่านให้ไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผู้ศรัทธาใช้สวดเพื่อเสริมพลังใจ คลายเคราะห์ คลายกรรม คาถาหลวงปู่สรวง Itipi so bhagavā พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโน Itipi so bhagavā พระจันทร์เทวา วิญญาณสัมปันโน Itipi so bhagavā พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน Itipi so bhagavā พุทโธ Itipi so bhagavā bhagavāti สวดด้วยใจสงบ วันละ หนึ่งถึงสาม จบ ตั้งจิตอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เขาอโหสิกรรม และให้เราหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเก่า แต่สำคัญที่สุด ควรรักษากับแพทย์ควบคู่กันไปเสมอ คาถาเป็นพลังใจ แต่การรักษาเป็นพลังชีวิตครับ ขอให้ทุกคนที่กำลังต่อสู้กับโรคภัย พบทางออก พบทางหาย และพ้นทุกข์ในเร็ววันนะครับ